เย้เย้สวัสดีค่ะทุกท่านที่น่ารักของนัตตี้ทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมาเห่อของละกันที่จากหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาส่งมาให้นัตตี้ได้ใช้นะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางใหม่ก็จะมาอัปเดตกันว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบว่าอัปเดตใหม่ในช่วงนี้ก็เลยจะเอามาบอกนะคะ คือมันมีเยอะมากจนบางทีนัตตี้อาจจะถ่ายรูปหรือว่าอาจจะเอามาพูดถึงไม่หมดนะคะนัตตี้ก็เลยจะมา เอาให้ดูว่าแต่ละอย่างนี่มีอะไรบ้างจากที่เห็นจากด้านซ้ายและด้านขวานัตตี้นะคะมีกล่องพัสดุอยู่นะก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าคือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็น part 1นะคะเป็น part 1นะคะเพราะว่าทำไมถึงต้องเป็น part 1ก็คือว่านัตตี้ <laughs> ตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ของนัตตี้มีทั้งที่บ้านแล้วก็อยู่ที่หอพักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทำ part 1ที่บ้านแล้วก็ part 2ไปทำต่อที่หอพักนัตตี้ละกันเนาะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มเลยดีกว่านะ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนก่อนคือมันเยอะมากเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกันนะจ๊ะอันแรกเอาเป็นตัวนี้ละกันนี่เป็น เครื่องไม่ใช่เครื่องสำอาง <laughs> เป็นชุดชั้นในใหม่จาก sabina นะคะดุมดุม by sabina นะคะจะดุมดุมกับเขาสักทีนะเฮ้ยแต่สวยมากจริงแล้วก็คือตัวใหม่ของเขานะคะเขาจะเน้นว่ามันแนบสนิทคือประมาณว่าใส่บาแล้วมันจะไม่อ้าอะไรประมาณนี้นะคะนัตตี้ได้สีนี้มานะคะน่ารักมากนี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับ กางเกงในนะคะ แบบเดียวกันนะคะเซ็กซี่อ่ะมาในกล่องแบบนี้ก็ขอบคุณ sabina มากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะใส่ให้ดูแล้วกัน ต่อไปนะคะคือเป็น gift set จากนีเวียนะคะมี3ตัวที่นีเวียเขาส่งมาให้นะคะนัตตี้ยังไม่ได้แกะ กันกระแทกออกมาเลยนะคะ แกะก่อนนะคะ ยังไม่มีเวลาแกะเลย ตัวแรกเป็นตัวนี้นะคะเป็น นีเวีย Makeup Clear นะคะล้างเครื่องสำอางบนใบหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น นีเวีย Body White Firm Body Lotion นะคะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็น SPF 30 นะคะ มีอีกตัวนึง ตัวนี้จะเป็น SPF 30 เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสูตร Extra White นะคะ เขาจะมีสูตรเป็นสูตรInstant White กับ Extra White นะคะ อันนี้จะเป็นสูตร Extra White แล้วก็อันนี้จะเป็นสูตร Instant White นะคะ เป็น SPF 30 ทั้งสองเลยนะคะ ขอบคุณนีเวียมากๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คือตัวนี้คือนัตตี้เพิ่งได้มาแล้วแบบ <laughs> กรี๊ดมากคือตอนแรกคิดไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วในกล่องมันหนักมากๆเลยนี่คือshower cream นะคะ เป็นครีมอาบน้ำแล้วใหญ่มากมาพร้อมกับนี่ เป็น body lotion นะคะฮอกไกโด Milk ของ Girly Girl นะคะ ก็รู้สึกว่าจะซื้อได้ที่ Market นะคะ ตัวนี้เลยนะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะคะนัตตี้ไม่แน่ใจว่าราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คงจะแบบหอมนมมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นบอกว่าสุดยอดสารสกัดจากฮอกไกโดนะคะ เป็นสูตรนม นี่เลยนะคะ เป็น เปิดมาแล้วแบบเฮ้ย อันนี้คือเป็นกล่องลิปสติกของตรีรินนะคะที่สวยมากเลยที่เปิดให้ดูนะจ๊ะแทนเปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีนามบัตรของเขาแล้วก็จะมีเขาทำโปสการ์ดมาให้นัตตี้ด้วยเป็นรูปนัตตี้นะคะ ข้างในก็ มีเขียนบอกรัก <laughs> ความในใจนะคะเป็น lookbook นะคะ lookbook ของตรีรินข้างในก็จะมีเป็น นางแบบที่เขาทาลิปสีต่างๆ สวยมากๆเลยคือ อันนี้คือเป็นแบรนด์ไทยนะคะ ที่อยากจะแนะนำด้วยวันนี้นัตตี้ก็ทาเหมือนกันนะคะกับลิปของตรีรินนะคะนี่นี้นะคะ นี่ มาดูด้านในของเขานะคะ เปิดเข้ามาแพ็กเกจสวยงามขนาดนี้นะคะ ข้างในก็จะมีทั้งหมด 14 สีอยู่ในกล่องนี้นะคะ คือแต่ละสีเนี่ยนัตตี้เดี๋ยวนัตตี้จะมา swatch ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แต่ว่าให้ดูคร่าวๆนะ สวยมากๆ แล้วดูแพ็กเกจของเขาจะมีสีที่เป็นสีใหม่อีก 3 สีมาต่างหากในนี้นะคะออโรราละกันนะคะนัตตี้ก็ทาสี ออโรราในวันนี้นะคะ เป็นสีออกโน้ตๆนะคะนี่ สวยมากๆเลยตัวนี้ราคาเขาจะอยู่ที่แท่งละ 360 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าราคาโอเคมากๆสำหรับคุณภาพนะคะ แล้วก็ติดทนนะคะ เมื่อวานนัตตี้ทาไปกินบุฟเฟ่นะคะ ก็ไม่หลุดเลยก็ขอบคุณ ตีรินมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตี้จะมา swatch สีให้ดูแล้วกันนะคะต่อไปนะคะ อันนี้เปิดมาก็กรี๊ดเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้คือได้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ เป็นเครื่องสำอางของ merrezca ทั้งหมดกล่องนี้เลยคือทุกอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งเป็น อันนี้จะเป็น BB ครีมนะคะ เป็น matte นะคะ รู้สึกว่าจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ นี่มี 2 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมี Soft Base กับ Light Base นะคะ มี Makeup Base นะคะของ merrezca ก็จะมีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ สีชมพูจะมีวิ้งวิ้งนิดหน่อยนะคะ สวยมากๆเลย มี blush on นะคะ รวมไปถึงไฮไลท์ด้วยนะคะ blush on เขาก็ สวยนะคะ แล้วก็ 2 อันนี้จะเป็นไฮไลท์นะ ลิปสติกเขาก็มีเยอะแล้วก็ใสมาก นี่คือลิปสติกทั้งหมดเลยนะคะ สีสวยแล้วก็สดใสมากๆเลย เป็นสีชมพูละกันนะคะคอร์ต้าพิงค์นะคะ สี 301 แพ็กเกจเขาแบบสวยมากดูดินะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบจิ้มจุ่มแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะ สีชัดมากๆเลยเนาะ อันนี้เป็น primer นี่ค่ะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นที่ผสมรองพื้นแล้วก็สารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพัฟข้างในให้ด้วย นี่ค่ะ จะเป็นสี Light Nude นะคะ เบอร์ 21แล้วก็มีอีกสีหนึ่งด้วย มีสี 23 นะคะ Soft Beige กับ Light Beige นะคะ อันนี้เป็นแป้งพับนะคะ เป็น CC Matte Powder Cake SPF 45 PA บวกบวกบวกนะคะ มีเบอร์ 21 แล้วก็เบอร์ 23 นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นตลับแบบนี้ เข้ามานะคะ ก็จะมีแป้ง ซึ่งแป้งหอมมาก แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาข้างในก็จะเป็นพับที่อยู่ด้านในแบบนี้นะคะ พับนุ่มมากๆ แล้วเนื้อพับดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมี BB ครีมที่เป็นสูตร Snail นะคะ ตัวนี้จะ ไม่เป็นเนื้อ matte ทาที่ช่วยให้หน้าฉ่ำวาวด้วย ก็จะมีเขียนคิ้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม สีนี้แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็ที่เขียนคิ้วก็จะหัวเล็กมากๆเลยนะคะ เขียนง่าย ค่ะ นี่ก็คือเป็นกล่องจาก merrezca ขอบคุณ merrezca มากๆนะคะ ไงก็ติดตาม how to ของการแต่งหน้าจากเครื่องสำอาง merrezca ได้เร็วๆนี้ทางช่อง YouTube ของนัตตี้นะคะ ต่อไปสำหรับซองนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้เป็นซองจากร้าน iBerry นะคะ ขอบคุณมากๆเลย คือตอนแรกเขาส่งอีเมลมาหานัตตี้ก่อนนะคะ ว่าอยากให้นัตตี้เลือกคอนแทคเลนส์ของร้านเขานัตตี้ก็เลือกมาได้แค่ 2 คู่เอง <laughs> แล้วก็นอกนั้นนัตตี้ก็ให้เขาจัดมาให้เลย เขาจัดมาให้เยอะมากๆเลยนะคะนัตตี้ยังไม่ได้แกะดูเลยเดี๋ยวแกะให้ดูสักนิดหนึ่งว่ามันมี ลายอะไร มาดูสักลายหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็น Top Brow นะคะ นี่ ลายสวยนะ เดี๋ยวใส่แล้วจะมา รีวิวแล้วกันนะคะคอนแทคเลนส์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนชอบถามว่านัตตี้ใส่แบบลายอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวตี้จะมาทยอยรีวิวแล้วกันนะคะ คือเยอะมากๆเลย <laughs> จะทยอยใส่นะคะแล้วก็ ข้างในนี้เขาก็มี อะไรอีก ว่าเป็นตลับคอนแทคเลนส์ด้วย ตลับเยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ iBerry นะคะ iBerry Office นะคะ เดี๋ยวตีขึ้นเว็บไซต์แล้วก็รวมไปถึง IG นะคะ ไปช็อปกันได้เลยนะคะ แม่ค้าน่ารักมากๆนะคะ มาดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะจ๊ะ ตัวนี้นะคะคือตัวต่อไปเป็น Daily Aura Foundation SPF 40 ตัวนี้ที่เคยใช้นะคะเมื่อนานมาแล้ว แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นของโซนิยาแล้ว แต่ว่าแพ็กเกจยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็คุณภาพยังดีเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เลย ยังไงก็สามารถติดตามบล็อกกันได้เดี๋ยวตี้จะรีวิวในบล็อกอยู่นะคะ ตัวนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะคะ เป็นรองพื้นที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยแหละนะคะ อันนี้เป็นของพรนะคะ เป็นตัวใหม่ Flawless White Dewy Rose Gel นะคะ คือนัตตี้ก็ชอบอยู่แล้วกับครีมที่มันออกมาในรูปแบบของเจลนะคะ ตัวนี้ใหญ่เปิดออกมาก็จะเป็นเจลแบบนี้ สีชมพูใสๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นแบบว่าอมชมพูสุขภาพดี แล้วก็ไม่มันไม่เหนอะหนะนะคะ หอมมากๆก็ เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันนะคะเร็วๆนี้เนาะพร้อมกับการแต่งหน้าสวยๆให้ดูด้วยนะคะ จากพรนั่นเองรู้สึกเหนื่อย <laughs> ตัวต่อไปนะคะเป็นนี่ลิปบองบองนี่นัตตี้ลงรูปไปแล้วคร่าวๆทางด้านของแฟนเพจแล้วก็ IG นะคะหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นเร็วๆจังเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมาสวอชสีให้ดูนะกันนะคะ อันนี้คือลิปสักปากที่หลายคนรู้จักกันนะคะ คือลิปจุกไม่หลุดอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาตัวนี้สีมันติดแบบทั้งวันจริงๆนะคะ คือทาครั้งเดียว ทาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ลอกออกก็จะติดอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยนะคะนัตตี้ได้มาทั้งหมด4สีด้วยกัน ติดตามรีวิวได้เร็วๆนี้นะคะ ทางบล็อกเช่นเดียวกันนะคะ กับลิปบองบองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นCC ครีมตัวใหม่ของ Q Press นะคะ Skin Complete CC Cream SPF 37 PA บวกๆนะคะส่วน CC BB ครีมของ Q Press นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาเขาก็แบบพอใช้ได้นะคะ ราคาเขาก็น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นเหมาะสำหรับแบบนักเรียนนักศึกษานะคะ ตอนที่นัตตี้เรียนมหาลัยนัตตี้ก็ใช้เป็นของนี่แหละของ Q Press นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ยังไงก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ ลองใช้ก่อนแล้วกันเนาะ ต่อไปคือตัวนี้นะคะเป็น Tomato Amino Plus นะคะ ก็นัตตี้กินมาได้เยอะแล้วนะคะ ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะ เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันว่าเป็นผลยังไงบ้างนะคะ คือนัตตี้เนี่ยได้ลงไปที่แฟนเพจบอกว่าน้ำมะเขือเทศดอยคำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันรสชาติมันแบบเลวร้ายมากๆเลย พอดีได้ตัวนี้มาแล้วมันดีใจมากๆเลย ก็เลยรีบทานแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ กับตัวนี้นะจ้า Tomato Amino Plus ค่ะ ต่อไปมาดูกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องจากเว็บไซต์ luxola.com นะคะ ที่เขาให้โจทย์นัตตี้มากับการแต่งหน้าท้าสายฝนนั่นเอง แล้วก็นัตตี้ได้เลือกแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่อุ้ยตายเตะกล้อง <laughs> แบรนด์หลายๆแบรนด์ที่จะเอามาแต่งในลุคนี้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างที่นัตตี้เลือกมานะคะ อันแรกมาดูเลย เป็น BB Cushion ของ Laneige นะคะ มี Eyeliner ของ Hayano เป็น waterproof นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบรนด์ Okuma นะคะ นี่มี2อย่าง มีอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามใน how to review แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมี Passion View นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมบลัชนะคะที่ สีมันสวยมากจริงๆนะคะ นี่เป็นสี 09 Tulip Rose in Holland นะคะ นี่เลยสีสวยมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวสุดท้ายคือ Skin Ink นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตเพื่อผิวอิ่มน้ำเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์นะคะ ก็สามารถติดตาม How to ได้เร็วๆนี้กับ How to แต่งหน้าท้าสายฝนนั่นเองนะคะตึ๊ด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 กล่องนี้นะคะ คืออะไร เปิดมาแล้วแบบ <gasps> นี่ อันนี้จะเป็นกล่องของ Wet n Wild กับ Formula นะคะ คือแบบอลังการมากนะตี้ยังแกะดูไม่หมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้จะเป็น Foundation ที่ของ Formula นะคะ ที่เขาจะมีมาพร้อมกับแปรงด้วยนะที่ก็ยังไม่ได้ลองปาดเลยนะคะ ยังไม่มีเวลาเลย ขวดสวยมากๆนะคะ เป็นขวดที่เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับแปรงในการลงรองพื้นนั่นเองโดยตี้จะมาเจาะลึกให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับกล่องนี้นะคะโดยตี้จะมาสวอตสีทั้งลิปสติกนะคะ blush on ให้ดูด้วยนะคะ ถ้าจะให้พูดทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ย มันคงจะยาวนานไปนะคะ แล้วก็มีแป้งนี้ด้วยนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นแป้งหน้าเด็กนะคะ ที่ทาแล้วแบบจะหน้าเด็กลงนะคะ นี่ before อันนี้เป็น after นะคะ ทาแล้วจะหน้าเด็กลง 10 ปี 10 ปีเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น blush on ที่น่ารักมากนัตตี้เปิดแล้วนัตตี้ไม่กล้าที่จะเอานิ้วปาดลงไป <laughs> ไม่อยากให้มันเป็นรอย ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่แล้วน่ารักมากเป็นแบบโบงงยิงฟุ้งฟิงเปิดออกมาสิจ๊ะ เฮ้ย นี่แล้วมันคือมันน่ารักมากนะคะ ข้างในเปิดยังไง ข้างในเปิดออกมานะตก ก็จะมีเป็นกระจกนะคะ แล้วก็มีพับที่แบบนุ่มมากๆอยู่ข้างในนี้ ข้างล่าง ลงไปลงไป ข้างล่างแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ขออนุญาตยังไม่ปาดแล้วกัน <laughs> นะจ๊ะ นี่ก็คือเป็น blush on นะคะ แล้วตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ ตัวนี้จะเป็น highlight powder palette mineral glow pearl นะคะ เป็นไฮไลท์ที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็น mascara mascara นี่ เป็นมาสคาร่าที่เก๋จังเลยอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยจะมาเปิดให้ดูนะจ๊ะ แล้วก็มีอย่างหนอ แล้วทำไมเธอไม่เอากรรไกรมาอายแชโดว์เหรอ โอ้เฮ้ย สวยอ่ะ เป็น shadow แล้วก็ liner ดูดิน่ารักเนาะ น่ารักน่ารักน่ารักนะคะ ก็มาดูอันต่อไปนะคะที่ อันนี้เป็นที่ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> ยังไม่ได้แกะเลยสักกะสีเดียวนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วเดี๋ยวนัตตี้จะมาเจาะให้ดูอีกคลิปหนึ่งเต็มๆสำหรับกล่องนี้ละกัน เพราะว่าคือเขาส่งมาให้นัตตี้เยอะมากนัตตี้ต้องมาสวอตสีมาปาดสี <coughs> ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคก็หมดแล้วนะคะ แต่เพียงเท่านี้เย้นะคะ นี่ก็เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนาถึงกรกฎานะคะที่ผ่านมานะคะ ก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามีหลายคนก็บอกว่าอยากให้พี่นัตตี้แกะพัสดุนะคะ แต่คือพี่นัตตี้แกะแล้วแหละ คือบางทีมันส่งมาที่บ้านพี่ยังไม่ทันแกะนะคะ คือแม่พี่เป็นคนแกะหมดเลยนะ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะคะ แม่ก็ลุ้นซิ่งกว่านัตตี้อีกก็เลยแกะเอง โอเค ปล่อยแม่ไป <laughs> นะคะ นี่เป็น part 1นะคะ เดี๋ยว part 2ก็ติดตามกันได้เร็วๆนี้แล้วกันนะคะไงไงไงเนี่ยก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์ที่ส่งเครื่องสำอาง ส่งครีม ส่งอะไรหลายๆอย่างให้นัตตี้ได้เล่น แล้วก็มาให้ได้อัปเดตให้กับทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้ทางด้านของแฟนเพจ nuttyploy นะคะ และก็รวมไปถึงทางด้านของ IG nutty11 ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า รักนะ <laughs>